พอยุคนั้นเนี่ยประเทศไทยก็เรื่องสงครามโลกก็อยู่สองฝ่าย สุดท้ายก็ไม่ได้รับผลลัพธ์อะไรจากการแพ้สงครามโลก คนไทย ก็ได้รับเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็นรูปแบบแผนของการเซ็นสัญญาต่างๆที่อเมริกาก็มีส่วน ที่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะถึงที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้ ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นอะไร ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นนกสองหัวในตอนนั้นอ่ะ คนไทยก็ไม่ได้แปลว่าได้ด้วยความโปร่งใส ในการที่ไม่ได้รับภัยพ่ายแพ้และผลกระทบ จนมาถึงทุกวันนี้ยุคพวกเราอะ ที่ได้แบบว่าเกิดมาแล้วก็มีสิทธิเสรีภาพ สิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชน สร้างเอาไว้เพื่อปกป้องคนที่อ่อนแอคนที่เคยเป็นเหยื่อคนแก้ปัญหาในอดีตที่ผ่านมาเป็นร้อยๆปี เหมือนปียุค1990ตก DNA นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็ไว้แก้ปัญหาจนทุกวันนี้ฆาตกรต่อเนื่องมันก็ไม่ค่อยมีเพราะว่า มี DNA มีอะไรกฎหมายมา cover หมดแล้ว ตอนนี้มันก็จะหนักไปทางปัญหาทางเน็ต narcissist ก็เลยอยู่ในเน็ต พอว่าเราได้มาเกิดยุคนี้กันแล้วก็แบบมีเทคโนโลยี มีแบบไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครไม่เคยแบบโดนหนักๆแบบว่า ผลกระทบ ในสิ่งที่เราสมควรที่จะโดนเพราะว่าเราก็จริงๆแล้วเราก็มีความเกี่ยวข้องกับการที่จะแพ้สงครามโลก มันก็ทำให้คนที่ได้ไม่ได้มีความเป็นปกติของมนุษย์ทั่วๆไปก็คือเป็น narcissist คือตรรกะบกพร่อง ได้เหิมเกริมกับเรื่องนี้มากคือ narcissist เนี่ย ในมงคลชีวิตเนี่ยก็ได้สอนไว้ข้อแรกๆว่าอย่าคบคนเป็นพิษเป็น toxic อะไรเงี้ยมาก่อนที่จะหาเพื่อนดีๆคบด้วยข้อนี้มาก่อนนะ รวมถึงศีลห้าศีลห้าก็คือห้ามฆ่าสัตว์ห้ามพูดปดห้ามลักทรัพย์ถูกไหม ห้ามนอกใจมีชู้อะไรเงี้ยแต่ละข้อเนี่ย หักหลังอะไรพวกเนี้ยห้ามนอกใจมีชู้คือหัวข้อเกี่ยวกับการหักหลังในที่ทำงานในอะไรก็ว่าไป หรือว่าแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่ยกไปข้างต้นอ่ะที่ทหารที่เป็นผู้นำทหารแล้วไปสู้รบให้อ่ะแล้วสุดท้ายกลับมาก็โดนเก็บหมด ก็คือหักหลังกันหรืออะไรเงี้ยแค่นี้ก็ล่อไป4ข้อใน5ข้อและศีล5ก็ไม่มี พอสิ่งเหล่านี้ไปถูก cover กับคนที่ทำแบบว่าทำหาผลประโยชน์แล้วก็ทารุณกรรม บุคคลน่ะ ก็ยังไง ก็ทำซะเต็มที่เพราะว่าอะไรทำแล้วก็ได้ผลประโยชน์ร่วมกันอย่างในเกมเศรษฐีเนี่ย ก็คือถ้าเกิดเล่นจำนวนรอบไปเยอะเนี่ยมันจะได้เรียกว่ากุญแจ พอได้กุญแจเนี่ยก็จะได้เพชรฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียเงินร่วมกันทุกอาทิตย์ องค์กรหน่วยงานแอปพลิเคชันเกมหรือว่าอะไรก็ตามมันควรที่จะมีเลข IP เพราะว่าตำรวจหรือว่าใครก็ตามที่เป็นหน่วยงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้บ้างบางทีอ่ะหรือบางคนเจอเขาอาจจะสามารถพูดได้ว่า ไม่ได้ถูกอบรมเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องแอปพลิเคชันต่างๆหรือว่านู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นการส่งต่อของการอัปโหลดสามารถโหลดดาวน์โหลดได้อะแล้วเว็บนั้นอ่ะมันไม่มีที่อยู่ไม่มีชื่อนามสกุลของเจ้าหน้าที่จริงๆอ่ะมันไม่มีตัวตนไม่มีที่อยู่บริษัทอ่ะมันไม่มีเลข IP ของอะไรเลยอ่ะแม้กระทั่งเกิดการขู่ฆ่าขึ้นในนั้นอ่ะรวมถึงคนในนั้นอ่ะที่รวมกลุ่มเป็นลูกโซ่แล้วมีกลุ่มพฤติกรรมกลุ่ม narcissist อ่ะแล้วออกมานอกโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะไล่สืบค้นหาแฮกอะไรก็แล้วแต่ถึงบุคคลที่ว่าไม่อยู่กลุ่มไม่อยู่พวกไม่เล่นกับตัวเองด้วยไม่ boost ego ให้ตัวเองแล้วก็ไปแบบขู่ฆ่าทั้งครอบครัวหรืออะไรก็ตาม ในนอกจากแพลตฟอร์มนั้นอีกอ่ะ ถามว่า มันก็คือการ support ไหม มันก็คือการ support ให้เขาได้ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆโดยที่แบบว่าไม่มีการบทลงโทษไม่เห็นเกิดผลอะไรแล้ว narcissist ก็คุยกันได้ว่าอะไร ว่าอ๋อ ไม่เห็นต้องรับโทษเลยตอนนี้ยุคนี้ในกฎหมายทางเน็ตมันยังไม่ cover อะไรทั้งนั้นอะ ทำไปเถอะอยากทำร้ายใครอยากทารุณกรรมใครก็ทำได้เลย แล้วก็ขยายพวกเราให้เยอะที่สุดให้หลายๆสาขาโดยใช้คำว่าครอบครัวครอบครัวนะเพราะว่ามีแต่ผลประโยชน์ร่วมกัน มันไม่มีสัจจะในหมู่โจรอะ ถ้าวันหนึ่งที่ฆ่าอะไรคนอื่นได้อย่างตัวอย่างที่ยกไปข้างต้นหรือทารุณกรรมอะไรคนอื่นจนหมดสิ้นอะก็หันมา ทำร้ายกันเองเพื่อให้แบบได้อำนาจได้อะไรเงี้ย ตอนที่ก่อตัวเริ่มก็ดูเหมือนจะแบบว่ามีแรงจูงใจเดียวกันเหมือนกับใน Nimo TV ไทยสแกมเกม ว่าอยากจะเป็นสตรีมเมอร์ในวงเล็บสตรีมเมอร์นะเพราะมันไม่มีใบประกอบการวิชาชีพการันตีว่าคุณสามารถอ้างว่าตัวเองเป็นสตรีมเมอร์ได้ ก็ใช้ทุกจุดอ่อนอะที่มันยังไม่ cover กับกฎหมายในยุคเรา เพื่อทำแบบเนี้ย information อะหลักฐานอะ ที่คุณเก็บอะ ในมือถือในคอมอะที่คุณโดนทารุณกรรมจากพ่อแม่จากสามีภรรยาจากเพื่อนร่วมงานในชีวิตโลกความจริงหรือว่าในเน็ตอะคุณก็ต้องเก็บไว้ แล้วก็ที่ทำควรทำฐานข้อมูล information พวกเนี้ย เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดผลลัพธ์ตูมสุดท้ายที่ณวันนี้เนี่ยผ่านมา4 ปีเนี่ย แล้วอาจจะมีจุดอื่นอีกมันอาจจะเป็นกลุ่มสังคมอื่นไม่ใช่แค่เกมอาจจะเป็นการขายของงานอดิเรกเสื้อผ้าอะไรได้หมด แล้วก็เนี่ยหาพรรคหาพวกทำเรื่องแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วว่าผลลัพธ์สุดท้ายมันคงจบไม่สวยถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเข้ามาจัดการ information เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในเรื่องของ narcissist กับคนที่เป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นแนะนำให้เนี่ยทำ information เพราะว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนเกิดว่า มือถือส่วนใหญ่ก็มาจากจีนแอปพลิเคชันนี้เท่าที่หาข้อมูลก็มาจากจีนแล้วจีนก็มาพร้อมกับโควิด แล้วจีนในสงครามโลกก็เป็นเผด็จการ มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จีนพร้อมละเมิดคนอื่นแล้วก็ทำให้คนอื่นที่เป็นคู่ค้าเนี่ยนะอย่างศรีลังกาหรืออะไรล่าสุดก็นั่นแหละจน เอาเป็นว่าแทนที่จะเจริญ มีแต่นะเอาเป็นว่า เรื่องบล็อกเกอร์จีนจ้างเคยพูดไปหลายหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครหาต่อก็หาดู ทีนี้ information เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอีกว่าในคอมในมือถือจะเด็กจะผู้ใหญ่ก็เกิดแบบว่าแฟนเอาไปใช้เพื่อนเอาไปใช้ทำตก วันนี้ออกไปข้างนอกลืมไว้เซเว่น พ่อแม่ไม่รู้เรื่องกดไปโดนผิดนอนหลับละเมอเครื่อง restart ไปกด reset เองนู่นนี่นั่น คุณก็ไม่มีหลักฐาน เพราะฉะนั้น แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญที่เป็นที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่เป็นที่ quote เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เขาก็พูดหนึ่งในข้อเป็นข้อสุดท้ายเขาก็ได้เสริมไว้ว่า ให้คนทั่วไปที่พอรู้เรื่องนี้หรืออะไรเงี้ย ช่วยกันอธิบายเผยแพร่ให้มันเป็นเรื่องปกติในสังคมเหมือนกับเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ย เพราะว่าหลักฐานข้อมูลที่คุณมีหลักฐานอะไรที่มาโชว์เป็นวิทยาทานเนี่ย ถ้าคุณปล่อยให้วันเวลามันผ่านไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามแล้วข้อมูลมันหายไป คุณมาเล่าเป็นประสบการณ์ได้ แต่ว่าคนนะคุณจะได้เห็นความรุนแรงที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในการที่คุณถูกทารุณกรรมด้วย แล้วคนก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันสามารถ refer ไปถึงเรื่องใหญ่ได้อะไรเป็นอะไรไปได้ไกลกันขนาดไหนอ่ะนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้น info เนี่ยสำคัญมาก วันนี้มันอาจจะเกิดการคุกคาม เกิดการทำให้เหยื่อเป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าถูกคุกคามตลอดไป อย่างเช่นพาทอยในเกมเศรษฐี แยกโฟลเดอร์ไว้อะก็คือทุกตาที่ทำได้เนี่ยก็คือต้องอะไรคะแจก OLO เนี่ย sexual harassment เนี่ย มันสมควรไหมกับการมี family หรือว่ากลุ่มของ narcissist เมืองนอกก็มีแต่กลุ่มที่คนที่เป็นเหยื่อของ narcissist หรือว่าอยากจะหาความรู้มารวมตัวกันแล้วคุยและแชร์เรื่องของ narcissist อย่างที่เราก็ทำเช่นกันนะคะก็เอแต่ว่าอันนี้คืออะไรคะคือกลุ่มสำหรับ narcissist อยู่ด้วยกันแล้วทำอะไรคะแจกมันไม่ได้ปกตินะคะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แค่คนที่เข้ามา พูดประสบการณ์ของ sexual harassment เนี่ย แค่เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในเน็ตเนี่ยพูดเหมือนกับว่าโอ้โหขาวจังโอ้โหอวบเนาะอย่างเงี้ยแค่เนี้ยอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะเฮ้ยพูดอย่างนี้มันรู้สึกแย่รู้สึกแบบโหเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักกันแล้วพูดอย่างนี้แค่นี้มันก็แย่พอแล้วนี่ไม่ต้องตรงตัวขนาดที่ว่ามีสัญลักษณ์อะไรที่จะสื่อถึงเรื่องใต้สะดือหรือการตั้งชื่อหรือว่าอะไร ถ้าการรวมกลุ่มของคุณแล้วคุณก็ปล่อยปละละเลยให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติสาธารณะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติของตรรกะปกติของบุคคลทั่วๆไปที่ไม่ใช่พวกต่อต้านสังคม sociopath psychopath หรือว่า narcissist นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ก็แชร์ข้อมูลอะไรตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็มาเล่าประสบการณ์มาอธิบายมาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณปล่อยให้เรื่องคุณผ่านไป ก็จะมีคนที่ต้องเจอแบบคุณทุกอย่างอีกไม่รู้กี่คนไม่จบไม่สิ้นนะคะ แล้วเรื่องมันจะใหญ่กว่านี้ไปเรื่อยๆ แต่มันเป็นเรื่องที่ย้ายเข้ามาอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เท่านั้นเองนะคะ เปลี่ยนจากยุคก่อนที่แบบฆาตกรลอยนวลเกิดสงครามโลกได้ล่าอำนาจได้มาเป็นในเน็ต และผลลัพธ์สุดท้ายมันก็คงจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายหรอกค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ นี่แบบคร่าวๆนะคะโอเคค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะขยายความหรือว่าคิดว่าตรงไหนเนี่ย ก็เชิญคอมเมนต์หรือว่า ทักมาได้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้จะเป็นคลิปต่อไปได้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย